มึงเคยช่วยกูอ่ะมึงไม่เคยแตะอะไรกูเลยสักอย่างหนึ่ง
แล้วกูลงมาก่อน แล้วกูถือปืนด้วยปิ้ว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  แล้วกูเอียงปิ้วปิ้วปิ้ว แล้วกูยิงปิ้ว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  ปิ้ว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 
พี่แม่งแย่งของหมดเลย
ปิ้ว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 
บอกเลยนะ
วู้ drop shot ยิงปิ้ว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 
เอ็มช่อง EmiieRest เนี่ย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เป็นสตรีมเมอร์ที่พึ่งไม่ได้
ปิ้ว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 
มันไม่เคยช่วยลูกทีมอะไรได้เลย
ปิ้ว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 
มีเสียงปืน
เฮ้ย ปิ้ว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  ปิ้ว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 
เฮ้ยพี่คนฮัลโหล
แป๊บนึงพี่กำลังมาช่วย ปิ้วปิ้วปิ้ว
ไม่ใช่
ปิ้ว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 
โอ้ยพี่เอ็มน่ารำคาญเตียน ฟังเสียงอะไรไม่รู้เรื่องเลย
ปิ้ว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 
พี่แม็กไปแล้ว
ปิ้ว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 
ปิดไมค์พี่เอ็มได้เปล่าวะ
แป๊บนึงดิพี่ช่วยอยู่เฮ้ย drop shot ปิ้ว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  ตายแล้วเถิดตายแล้วเถิดจุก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  จุกจุกลุกนั่งยิงลุกนั่งวิ่งหลบหลบซ้ายหลบขวา ปิ้ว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  สามกล่องแม่งเลยฮ่าฮ่า ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้ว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 
หมดแล้ว
ปิ้ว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  เป็นไง คิวไปหลายตัวแล้วเนี่ยพี่อะ
หูมาก
ชื่อช่องจริงๆชื่อช่องเอ็มเลนะครับ
ไปร้านข้าวสั่งป้าเอาแกงขี้เหล็กไม่เอาสนิม ป้าถามจะกินที่นี่หรือกินที่โรงพยาบาลงงเลย
มันคบกันเป็นหลายชั่วโมง
ผมสั่งหนังสือวิธีโกงของออนไลน์จ่ายตังไปแล้วตอนนี้3 เดือนแล้วหนังสือยังไม่มาส่งเลยครับ แม่งทำไมมึงไม่ไปแจ้งความวะ ฮะ มึงต้องไปแจ้งความนะ อย่าลืมบอกเขาว่า เฮ้ยข้างหน้ามีคน หน้าพี่มีคน เพื่อนมันมาแล้วด้วย
พี่
แล้วเจ็บแล้วด้วย แล้วคือกูยิงไม่ร่วงด้วย
จอดบ้านพี่
มันทิ่มบ้านหน้าอีกนะแอ้
โอ้ยแค่ไม่น็อก โอ้ย พี่เดช พี่เดชในห้องเล็ก
อย่าเพิ่งลาก
เชื่อแม่ง
ไม่ออกฝั่งนู้น
พี่เดชมีตัวมาตัวนึงพี่มีตัวมา
โหระดับเทพเอ็ม มึงจะมาแทรกเหี้ยอะไรของมึงตรงนี้เนี่ย
หนูซ้ำมันเองไม่น้อง
แล้วเมื่อกี้ คือถ้าเกิดผมถือไอ้ปืนกระบอกปืนเขียวนะ ผมยิงแม่งล่วงไปแล้วแต่ไม่ได้ถือไปถือ M7 ก็เลยยิงไปแต่ก็เจ็บอยู่แต่มันก็ไม่ล่วงอยู่ดี
มันมากันสองตัวครับ
พี่มีรถมามีรถมา
เพื่อนมันปะวะ
มีรถมา
ใช่ มันจอดมันไม่จอดเลย โอ้ยสามตัวคนละที่ ยี่คิวสอง
เรียบร้อย มันยิงพี่แม็กอยู่นี่เองมันถึงไม่ยิงผม
โอ้พี่สองก็บอกหันหน้าผมเลย
ข้าวหลามเหรอ
น่าจะใช่ครับ
เอามากินทั้งกระบอก
5 บาท 10 บาทก็เอาอะมกอะ
ปากดี ของห้าฮา
โอ้ปากดี
ของห้าฮา จะมาขัดทำไม ชลบุรีอยู่อำเภออะไรครับชลบุรีอยู่อำเภอ
บ่อทองค่ะ
มีรถครับมีรถมามีรถมามีรถมา
อุ้ย ตรงนั้นละ พี่ยิงมันดิ
ยิงดิ แล้วมันจอดใต้เนินเหี้ยแหละ
มันจอด พี่ก็เอาระเบิดไฟยัดแม่ง เอาเฮ้ย
มันไม่ออก
แม่งอยากจะได้เปรียบ จนมันถึงตัวแล้วจะเล่นเนตนะล็อกกันไว้
ที่ไหนวะ
เหี้ยเอ้ยแม่งอ้อมมาจนได้ เดชมันอยู่ซ้ายอ่ะมันวิ่งจนจะถึงแล้วแล้วมันเจ็บมาก
โอ้ยขวาก็มี โอ้โหเหี้ยขวาอ้อมขวาไกลสุดตัวนึง
เดชดึงหน่อยดึงหน่อยไอ้แอร์ตรงนั้นน็อกแค่ป่ะ
โอ้โหเหี้ยมันวิ่งเข้ามาล่างไม่สนโลกเลยเหี้ย
แล้วหมด
ไอ้เหี้ยพี่แบบไม่สนใจวิ่งเข้ามาล่างเลยก็ดีเลย
มันจะเอาพี่ไง เอาสักคิว
มันรู้มันสู้ไม่ได้มั้ง
มันไอ้อย่างเหี้ย กูเอาไปคนหนึ่งก็ดี ไอ้สัตว์เลย
ตั้งใจ มันตั้งใจ
มันหันกลับมาลากเลยอ่ะมันไม่สนเลยอ่ะ
มันไม่สนที่พี่เดชยิงด้วย
ขอบคุณและกันที่เอาของมาให้กำลังขาดอยู่พอดี
สงสารพี่แม็กไม่ได้เล่น
แล้วก็รถมึงกูขอละกันนะไอ้หนุ่ม
โอ้โหพี่เอ็มแม่งว่าแล้วทำไมมันจอด
ขอมาจัดให้ซื้อขนม
ว่าแล้ว ขอบคุณนะครับ30ดวงดาวนะครับสุชาติมาไกลหรอกอยู่แถวพัทยาไม่ไกลหรอกอยู่แถวพัทยาเองเอ้ยอยู่อำเภออะไรนะ
บ่อทองไม่ไกลพี่ไม่ไกลจากพัทยาเท่าไหร่
ขุดทองครับอำเภอขุดทอง น่าจะทางเข้าทาง
เหลืองอะไรงั้นอ่ะ
ใกล้กว่า
น่าจะเหลืองอ่ะน่าจะเหลืองอ่ะ
เข้าทางประตูหลังน่าจะง่ายนะครับ
จริง
เล่นเคยล่อนไหม
แต่ไม่มีใครเขาขุด ล่อนเอวเหรอเคยอยู่
ล่อนทอง
เคยพี่ อะไร
มึงนี่เนาะ กูใจเสียหมด กูเคยไปชลบุรีเห็นเขาตากยางกูนึกว่าเขาตากผ้าอ้อมเด็กแต่ก็งงๆทำไมมีเด็กกันทุกบ้านเลยวะฮะ ไม่ใช่ไงใครจะไปรู้ว่าปลูกยางที่ชลบุรีได้ เพราะว่ายางนี่มันขึ้น
อีสานก็ปลูกพี่
พอดีเพื่อนพี่ไอคนดูพี่มันโง่มันมันไม่ค่อยรู้หรอกว่าชน ว่า
เหมือนเจ้าของ
จริงๆมันก็ปลูกได้หมดทุกที่แหละฮะ เหมือนกูตรงไหนวะ
เหมือนเจ้าของช่องเลย
พี่เข้าใจตั้งแต่รอบแรกแล้วไอ้นี่มันอยู่
อ๋อ
มันปึกอะเข้าใจป่ะมันปึกอะ
ใช่คนหายไปไหนหมดวะ
เดี๋ยวก็เจอ30วินาทีวงก็บีบแล้วเนี่ย แล้วดูดิ
แอร์ดรอปตรงซ้าย ไกลๆเลย
Watch out! Watch out!
เดินยิงไปเรื่อย
เอ้ยพี่มีรถมีรถมีรถ
ซ้ายขวาหน้าหลัง mark ดิเวลาพูดอะ
บ้าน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 
mark ดิบ้านไหนบ้านมึงมีกี่หลังวะ
Watch out! Watch out!
โอ้ยหลบอยู่
อ๋อข้างบนเหรอ
ข้างบนหนูวิ่งหลบอยู่พี่จะให้หนูมาไงใจะเย็นดิ มันเพิ่งมาจอด
โอ้พี่เสียเปรียบจัดเลยว่ะวิ่งล่างเนี่ย พี่เห็นมันแล้ว
ไม่รู้อยู่บ้านไหนแล้วนะตอนนั้นบ้านไหนแล้ว ไม่สวย
ยากเลยอ่ะ
อยู่ไหนอีกอะหมดแล้วเหรอพี่
โกดังโกดังวิ่งเข้าโกดังข้างหน้า
ไหนวะ
โอ้โหเหี้ยสองตัว
กูอยากไป
ไหนวะพี่
เอ้ยอย่าเพิ่งตายให้พี่วิ่งขึ้นถึงก่อน
ก็หนูไม่เห็นมันไง พี่บอกอยู่ในโกดังมันอยู่ข้างนอก
มันออกมาอะไรไงมันไม่ยิงผม
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
แม่งโคตรเอาเลย โดนเข้าหัวทุกเม็ดเลยเหรอวะ กูกอด3 หมวก 3ด้วย ดูดิ UMP แม่งของจริง